สิบ วิธีพัฒนาทักษะการสื่อสารในที่ทำงาน คุณเคยพูดอะไรบางอย่างแล้วอีกฝ่ายเข้าใจผิด หรือส่งอีเมลแล้วเกิดความสับสนกันไหม ทักษะการสื่อสารไม่ใช่แค่การพูด แต่รวมถึงการฟัง การตีความภาษากาย และการเลือกวิธีสื่อสารให้เหมาะกับสถานการณ์ ในโลกการทำงานที่ซับซ้อน ทักษะเหล่านี้ยิ่งจำเป็น วันนี้เรามี สิบ วิธีพัฒนาการสื่อสารในที่ทำงาน ให้คุณพูดและฟังอย่างมืออาชีพ สร้างความเข้าใจและความไว้ใจภายในทีม หนึ่ง พูดให้ชัดเจนและกระชับ การเลือกคำคือหัวใจของการสื่อสารที่มีพลัง การพูดหรือเขียนที่กระชับ มีการกำหนดเป้าหมาย และรู้จักผู้ฟัง จะช่วยให้ข้อความของคุณชัดเจนและเข้าใจง่าย หลีกเลี่ยงภาษาซับซ้อนและรายละเอียดเกินจำเป็น และใช้การทวนคำซ้ำเท่าที่จำเป็น เพื่อช่วยให้ข้อความถูกจดจำ โดยไม่ทำให้ผู้ฟังเบื่อ สอง เตรียมตัวล่วงหน้า การเตรียมตัวทำให้คุณมั่นใจและตอบคำถามได้ดีขึ้น กำหนดสิ่งที่ต้องการสื่อ ศึกษาข้อมูลสนับสนุน และเตรียมคำตอบสำหรับคำถามหรือข้อโต้แย้งที่อาจเกิดขึ้น การฝึกซ้อมบทพูด หรือจัดเรียงประเด็นก่อนประชุม จะช่วยลดความตื่นเต้นและเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสาร สาม รู้จักผู้ฟังและปรับวิธีการสื่อสาร คนแต่ละคนมีสไตล์การรับสารแตกต่างกัน บางคนชอบข้อมูลที่เป็นระบบ บางคนสนใจภาพรวม การรู้จักผู้ฟังจะช่วยให้คุณเลือกวิธีการนำเสนอได้เหมาะสม เช่น การใช้สไลด์ ข้อมูลตัวเลข หรือเรื่องราวประกอบ เพื่อดึงความสนใจและทำให้สารสื่อถึงเป้าหมาย ห้า ใส่ใจสัญญาณที่ไม่ใช่คำพูด ภาษากายมีอิทธิพลต่อการสื่อสารมากกว่าคำพูดหลายเท่า การแสดงออกทางสีหน้า ท่าทาง และการสบตา มีผลต่อความน่าเชื่อถือของข้อความ และผู้คนมักเชื่อสัญญาณเหล่านี้มากกว่าคำพูด ดังนั้นควรเปิดแขน ยืดตัวตรง และสบตาเพื่อแสดงความมั่นใจ ขณะเดียวกันก็ต้องสังเกตภาษากายของผู้อื่น เพื่อปรับวิธีสื่อสารให้เข้ากับอารมณ์และวัฒนธรรมของพวกเขา หก ฝึกการฟังอย่างตั้งใจ การสื่อสารที่ดีไม่ใช่แค่พูด แต่ต้องรู้จักฟัง ให้ความสนใจกับผู้พูด ลดสิ่งรบกวน และใช้ภาษากายเพื่อแสดงว่าคุณกำลังฟัง เช่นการพยักหน้าและสบตา การทวนสิ่งที่ได้ยิน และตั้งคำถามปลายเปิด ช่วยให้เข้าใจข้อความและป้องกันความเข้าใจผิด นอกจากนี้ยังช่วยให้ผู้พูดรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญ เจ็ด พัฒนาฉลาดทางอารมณ์ การเข้าใจอารมณ์ตนเองและผู้อื่น คือพื้นฐานของการสื่อสารที่ดี เพราะจะช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์ยากๆ ได้อย่างสงบ และเคารพความรู้สึกของคนอื่น การฝึกสติ การสำรวจความรู้สึกของตนเอง และการฝึกเห็นอกเห็นใจผู้อื่น จะช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่ทุกคนกล้าพูด และรับฟังอย่างเปิดใจ แปด วางกลยุทธ์การสื่อสารองค์กร เนื้อหาที่สื่อสารในองค์กรจำนวนมาก อาจทำให้ข้อมูลสำคัญถูกกลบ การสร้างกลยุทธ์การสื่อสารที่ระบุว่า ข้อมูลใดจะถูกสื่อกับใคร เมื่อไหร่ และใช้ช่องทางใด เพื่อให้ข้อมูลกระจายอย่างมีประสิทธิภาพ การวางกรอบเช่นนี้ช่วยลดความสับสน และทำให้ทุกคนได้รับข้อมูลตรงเวลา สิบ สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เปิดใจ วัฒนธรรมที่ส่งเสริมความไว้วางใจ ความโปร่งใส และการเปิดรับคิดเห็นจะทำให้การสื่อสารราบรื่นขึ้น องค์กรที่เปิดโอกาสให้พนักงานพูดและเสนอมุมมอง จะช่วยให้ผู้คนยอมรับข้อเสนอแนะ และวิพากษ์วิจารณ์ได้มากขึ้น เมื่อผู้นำกล้ายอมรับข้อผิดพลาด และแสดงความจริงใจ จะเกิดความเชื่อใจและลดความขัดแย้งภายในทีม